ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยมผลการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนการประกวดตามโครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด นายสันติธรยิ้มละไมผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และนางกฤษณาจันตรี คณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ตรวจเยี่ยมผลการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับการติดตามการประเมินผลการดำเนินงานตามชมรมต่างๆ ในจังหวัดกาญจนบุรีดังนี้ หนึ่ง ชมรม To be Number One สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรี สอง ชมรม To be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญจนบุรี และ สาม ติดตามการประเมินผล การดำเนินงานชมรม To be Number One ชุมชนบ้านดอนตาเพชร ที่โรงเรียนวัดสลวะนาราม ตำบลดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี คะแนนผลการประเมินในครั้งนี้จะนำคะแนนดังกล่าวไปรวมกับการประเมินผลในระดับประเทศในงานมหกรรม รวมพลสมาชิก To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานีต่อไป วรางคณาแดงแสงทีมข่าว สวทกาญจนบุรี รายงาน